อัญญาดาเล่าหน่อย อัญญาดาแข่งแพ้หรือชนะคะ
แพ้ค่ะ แพ้
แพ้แบบเละเลยใช่ไหม เละเละแบบ ไอ้นี่เลยใช่ไหมอัญญาดา
อะ
และอัญญาดายังชอบบาสอยู่ไหมคะ
แพ้หรือว่า
อัญญา
ฮะ
อัญญายังชอบเล่นบาสอยู่ไหมคะ
สิบเจ็ด
ชอบไหมคะ ปีหน้าจะเล่นไหมหรือว่าจะเล่นยิมนาสติก
แล้วก็บาสเกตบอล
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เยอะเกินไป ไม่สามารถ control ได้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
ไม่ให้หนูหน่อยค่ะหนูอยาก
อันเดียวค่ะ เลือกได้อย่างเดียวค่ะ ให้เขารู้สิ่งที่เขาชอบจริง ๆ ค่ะ ถ้าแบบมาเล่นสองอย่างอะไรเงี้ย มันก็จะ ทำให้เขาไม่เห็นคุณค่านะ ถ้าอยากเล่นจริง ๆ ก็ต้องเลือกได้ค่ะ อัญญา
Quoi?
อยากเล่นจริง ๆ ก็ต้องเลือกได้ค่ะ โอเค
ไม่หนูอยากเล่นบาสเกตบอลแล้วก็ยิม
หนึ่งเดียวค่ะ หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ พี่เอมม่าก็เลือกหนึ่งเดียว พี่เอมม่าก็เลือกบาส สองอย่างไม่ได้ค่ะ